สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมกสุบอนมื้อนี้กลับเข้ามาสู่ ช่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวโมออกมาเก็บถ่านกับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยกวาดถ่านนี่แหละพี่น้อง
กวาดถ่านเหมือนเดิมพี่น้อง
เก็บถ่านเหมือนเดิม
พี่น้องเก็บถ่านอีกพี่น้องมื้อนี้
โอ้ปวดโพพี่น้อง
หลังจากหยุดมาหลายมื้อเลยพี่น้องมีแต่ฝนตกอยู่ตั้งแต่ ครึ่งก็เลยบ่ได้กวาด ถ้าก็มากวาดอีกพี่น้อง
เลยมากวาดอีกพี่น้องเอ้ย สิลงก็จะกวาดนะ ดาวพี่น้องเอ้ยตื่นมากะ โอ้
ลมอีกเลย เป็นได้ไร
ลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาก้าเราบอกพอกราบ น้ำมันนะพ่อแล้วบ่ <laughs> โอ้ยน้ำมันกระแพง
อืมดาวพี่น้องกล้องก็สั่น
คันบ่เห็ดพากินอยู่คู่มือ หาเงินสิซื้อน้ำมันกับบ่มีโอ้ย น้ำมันกระแพงพุ้ยกระแพง พุ้ยกระสอบเป็นบ่เป็นสอบพันหาแล้วบ่
อยู่ในแพงๆพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพง
ก็แล้วแพงๆหาพุ้ยสิหาเฮ็ดหน้ากับบ่มีพี่น้องเอ้ยโอ้ย มันถูก มันก็แนวบ่มี เงินหาซื้อน้ำมันก็ยังบ่มีน้ำมันก็แพงบริษัทเก้าพันแล้วบ่จัก
น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงพี่น้องเอ้ยสิลงนาแล้วมีแต่แนวแพงๆ
คันจะขายถ่านก็บ่พอเขาจุกเขาซื้อปุ๋ย ขายถ่านก็เฮ็ด คันเงินสิตัดพื้นก็บ่มีอีกบาดนี้ลิตรเก้าหาสามสิบแล้วโอ้ยน้ำมันก็ดี
ยอมน้ำมันพี่น้องเอ้ย
แนวแพงแพง
อืมกวาดถ่านโลด โอ้พี่น้องยังกองกระคืนอยู่ฟืนยังหลายขนาด
หนักอยู่บ่ถาม
โอ้สบายดีพี่น้องเอ้ยประธานคือเก่าคือลังที่พี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเจอกันอีกแล้วบอกงาน
ดิน ดินกับสาวดำพี่น้อง สาวดำเข้าไปอยู่ในถ้ำโคฮ้อน ว่าที่ขวัดจะได้มือแล้วก็บ่มีเวลาขวัดพี่น้องเอ้ยยากเวียกยากงานยากทำเพื่อดีพี่ตายเนี่ยก็ปานนั้น มีคนล้มคนตายพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ขวัดคนประตกลิ้นแน่ มื้อนี้ก็
ได้โอกาสเหรอ
โอกาสดี โอกาสดีว่างพี่น้องก็เลยมาขวัดให้มันแล้วซะให้ลงใหม่อีก ลงอีกเตาสองเตาก็สิเบิดออกพี่น้อง
ตัดใหม่อีกแล้วสิทำมีน้ำมัน
ตัดใหม่ตัดใหม่ก็ได้สิบ่ได้ตัดแหละน้ำมันก็แพงเงินก็บ่ คอยมีปานใดพี่น้องเอ้ยมีก็บ่หลายพอได้ใช้อยู่แต่มันบ่หลายยังขาดเคินหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ยังขาดเคินอยู่ ยังบ่สมบูรณ์แบบปานใดพี่น้อง มันขาดคืนอยู่หลายอย่างอยู่
มันใช้อาชีพรักเนาะขวดถ่านนี่เนาะ
พอกลับขึ้นตัดไม้บ่ เออ ตัดเพจต่อหน้า
มันสิบลักพี่น้องเอ้ย
ลองดู
คือขวดถ่าน
ลำหนึ่งขึ้นสิพ่อเนาะสองลำพอบ่
อืม
เออเอารถไถมากันแน่ หาลำแก่ๆมันตี
อาชีพมันขวดถ่านลงถ่านพี่น้อง
ลำแก่มันก็กุ้มหึงได้ลำแก่มัน
อาชีพอะอาชีพพอได้ใช้ดอกพอได้เห็นขายเห็นขายดอกพี่น้องเอ้ย
มันลำแก่ลำปีใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยดังในครอบครัวแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดขายดอก
อืม
เฮ็ดดังเวียนเพอยามนาสิบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเวียนยามนาก็มีแต่ดำนาอย่างเดียวพี่น้องถ่านกับ
ฝนตกฝนลงก็จะยากแนวยากอยาก
ฝนตก แม่นแต่ละปีต้องได้เฮ็ดเมียนพี่น้องก็ปีละ แปดเก้าสิบสอบพุ่นล่ะพี่น้องก็แต่ละปีก็ลงเมียนอ่ะ บ่ฮอดเกี่ยวข้าวมาก็บ่ได้เบิด
ขวบขวบปี
กว่าปีหนึ่งจะได้เบิดพี่น้องเอ้ย ต้องได้เฮ็ดคุปีเฮ็ดเว้น ไปซื้อเอาก็มันแพงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสอบละร้อยเศร้าร้อยเศร้าบาทพี่น้องเอ้ย ร้อยเศร้าร้อยสามสิบเลยเดี๋ยวนี้
น้ำมันแพงมันก็ผิดแล้ว
โอ้ยแต่มันก็ขึ้นมีแต่แนวขึ้นทานก็ขึ้น
ออกไปในพี่น้องเอ้ยควันหนึ่งก็ควัน ก็บ่ใส่วอลงไปนี่โอ้ยเข้าปากเขาดังไอ้เข้ามาซ้ำ
ไม่โกน
โอ้ยยาก สามหมื่นยังเห็น พี่น้องเอ้ย
ยังเห็นดำออกมาอยู่บ่
อืมพี่น้องเอ้ย
ยังเห็นดำออกมาในป่าเขาป่าเขาดัง
ขาวดำ อืม เพื่อจะได้ทานก้อนหนึ่งลำบากจากเต็มพี่น้องเอ้ยไม่ได้ธรรมดา เพื่อจะได้ทานกระสอบหนึ่ง ตัดแล้วก็มาลงลงแล้วก็มาขวัดอีกก็ลงต่ออีกพี่น้อง
เลย
ยก คนละจนขวัด
เข้าไปใน โอ้สิได้หลายสอบอยู่พี่น้องเอ้ย
ทานสดๆเลยพี่น้อง สดๆงามๆเลย
โอ้ จักสั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้เปิดให้สั่นมือกันหนาวเลยสั่นทั่วๆทั่ว โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ตายแล้วพี่น้อง
มาเก็บถ่านบ่
โอ้ยร้านที่ก็มาเก็บถ่านมาเด้อควันเลย
อากำลังมาแต่บรรณาการพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกมาอยู่บรรณาการ
เป็นไรบ้า
อืม
เป็นหลายบ้านบ้านเพิ่นบรรณาการพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกมาหาแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่น กำลังเฮ็ดมาวานนี่ชื่นนี่
อืม อ่า ไม่น่าประกอบบ่
ขวดนะ
ถ่านมันยามดำนา
ขวดถ่านพี่น้องเอ้ย ร้านที่จะเป็นผู้เก็บบาดนี้ เก็บถ่านลงเตาพี่น้องเอ้ย เก็บขวดแล้วสิได้ลงอีกพี่น้อง
ไป
เออ จูมา
โอ้ยหายใจก่อน เจ็บ
แต่ก็ไฟก็มีพี่น้องเอ้ย
เออเอาเถาะโปกโดนใหญ่นกแตกขวบไปเลย
เก็บเก็บนานที่น้อย มันแล้วเดี๋ยวเจ้าจังยา
ต้องกินเขา
เอามาเก็บเขากระสอบแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องกินเขา
เก็บเขากระสอบมาแล้วก็ได้หาสอบพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง
ลงค่ะ
เอ้า
สบายดีพี่น้องเลยก็ที่
เป็นปลาลุง
สบายดีป่าลุง
มาเก็บทาน
กันว่าจะไก่เสียอยู่ปีนี้เจ้าจะตายฝ่าอยู่จ้ะ
ที่ท้ายอยู่
เด้หลายเขาอารมณ์ดี เนี่ยน่ะเศร้าอีกตายอีกเลย
ตายอีเลย
เออเดี๋ยวเขาโกนะ เขาจะสอยประเทศ เก็บเขากระสอบพี่น้องเอ้ย
ค่ะแล้วพอเถาเจ้าบ่ให้อภัน
เดี๋ยวขึ้นเดียว
เก็บเขาไหม
ให้สอง
อ้าวกระสอบนี่
มาเก็บ
ครับจับ
ดับ ยิงไปแทนมาดิน
สวัสดีพี่น้องอีกครับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องแล้ว
เดี๋ยวเอาเอา
เก็บเก็บ
เบิ่งบ่าวโม่เก็บฐานลงไปพี่น้องว่าสิได้จักสอบ
เก็บไปทางมือ
ปกติได้สิบเอ็ดสิบสอง แต่ก่อนนี้ได้หกสอบมันบ่ใหม่ ปีนี้สิประมาณบานกวาดบานนี้ประมาณเท่าไรแหละ เจ็ดแปดสอบหนูจัก
อ่ะทางลงก่อน
สิบหนูจัก
นะ
อานั้นน่ะบ่ต้องทำลูกลูกเอามือน่ะใส่ใส่แจมันน่ะ
ทางลง
แดกใส่แจมันน่ะวัด เห็นบ่แจมันไอแมปเนี่ยนะ
ไม่บอก
โอ้ย ที่มาดูตอนนั้นนะที่มัน
เต็มสอบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
อืมเออที่มาตัวเถาที่พัน
เรียบร้อยเต็มแล้วสอบปิดปิดเฮ้ เฮ้
ก็ดูดิ
นะ
เนี่ย
โอ้มีแต่ดงขากๆพี่น้องเอ้ย น้ำมาได้ดงนี่
เออพี่น้อง
ฮะ
เปิด สวัสดีพี่น้องอีกข้างพี่น้อง
พี่น้อง
พร้อมกันพี่น้องเก็บถ่านให้มันแล้วไว้ไว้ห่อนก็ห่อน
ถ่ายดิถ่ายคลิปถ่ายถ่ายรูปด้วย
ถ่ายเลยบ่
ถ่ายไปด้วย
สวัสดีพี่น้องอีกข้าง
ถ่ายแล้วเด้ ใจเย็น ถ่ายละ แต่เลยหยุดให้ได้
นั่นแหละ
ร้านดีมยาแต่ว่าร้านดีม
นี่ไงพี่
หืม
นี่นะ เก็บซื้อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนั้นก็ กำลังเก็บซื้อแล้วพี่น้อง เก็บแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง
ย่างย่างย่างอยู่โกนเตาหุ่น
ทุกคนเต่าบ่
อืมฉันหุบออกมาเบิด
ดูมาเบิดทำแมวพี่น้องเอ้ย
สะเงิน
โกนเต่าก็ยังยังเพิ่นว่า เรียบร้อยพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง ไปสิบสามกระสอบพี่น้องเอ้ย อ่าตัว เพิ่งเติบพี่น้องเก็บถ่านก็ใช้เวลาโดนเติบ สิบสามกระสอบพี่น้องสิบสามครึ่งพุ่นละพี่น้องเอ้ย แต่นี่ได้หลายพี่น้องผมไม่ใหญ่ไม่ตันมันก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย ม่อนนี่ก็สมมาประกวดเลยพี่น้อง บ่าวโมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้า
เอามาที่ ที่ตั้งชนลงถาดนี่พี่น้อง
พบกันคลิปหน้าเข้ากันเข้ามาสวัสดี